ยายจะต้มเปรตปลาไหลเด้อมื้อนี้เด้อเคยเห็นบ่บ่เจ้า เดี๋ยวยายจะใส่เครื่องก่อน ปลาไหลตัวบักใหญ่ อ้าวลงไป
มีหยังแน่
มีพริกขั่วมีกระเทียมมีข่ามีตะไคร้มีใบมะกรูดลงไป วางลงไป เกลือ อันนี้ผงนัวลงไป นี่น้ำปลาลงไป พอ ขอปิดฝาไว้ร้อนค่อยไปใส่ปลา แล้วเปิดเบิ่งหม้ออุ้ยฟดล่วงๆแล้วปลาใส่ก่อนมานี่ ตักปลาใส่ก่อน ปลาปลาตัวใหญ่
อู้ตัวนี้ตัวละ
เออ ห่วยยืนตัวละเนาะ ตีปลาไหลที่เขาเรียกเนี่ย ธรรมดาเขามาตัดแล้วธรรมดาเขาสัวลงเลยแล้ว
โอ้ยหม้อใหญ่เลย
เราฝาปิดไว้แล้ว ก็ต้องไปคนมัน คนบ่ได้ ยายใส่บักขามก็เด้อเนอะบักขาม เปียกใส่ไว้ให้มันส้มอ้าวทิ้งไว้นี่แหละ บ่สุกง่ายดอกปาน ได้เปิดเบิ่งก็เด้อเปื่อยไป อู้เปื่อยดีแล้วเปื่อยดีคัก
อู้ตัวนี้
อู้ตัวใหญ่คักตัว
ปลาหลุย ปลาหลุย
ไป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 ปรุงได้แล้ว
ปลาหลุยปลาไหล
ยายจะปรุงแล้วเด้อบัดนี้เด้อมากินข้าวนำกันกับยายเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ ยายจะตักต้มปลาไหลต้มปลีปลาไหลเขาเรียกว่าต้มปลี ไปให้ตา เอาชิ้นใหญ่ๆก่อนไปให้ตา แหมใบมะกรูด อู้น่ากินเนาะเดี๋ยวหาเครื่องในมันก่อน ยายไม่กินแต่ทำได้
มาเด้อ เอฟ ซี มากินต้มปลาไหลนำกันเนี่ย โตบักไงเลยลูกตอนนึง
ต้มเปรตปลาไหลเอากินมาดิกิน
อุ้ยต้มเป็ดปลาไหลเอา มันถ้วยน้อยโพดน้อยเนาะถ้วยใหญ่เทพลวกนะ
ตักตักกิน
เดี๋ยว
กินได้บ่เนาะคุณตาดิเนาะ
สิฮ้อนเนาะ
ไปใกล้ปากได้มั้ย อร่อยไหม
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เนี่ยโอ้
สดคำเนี้ยบ่ได้มันฮ้อน
<laughs>